ฮะอะไรคือเกม key กูกูอะ กูกูเข้ามาแล้วกูอัดเลยอะไรคือเกม key เห็นเกมน่าสนใจดีก็เลยมาอัดนาน จอย หน้าจอยได้นานเข้ามา เอาเอาเมาส์หายเออ เมาส์ เขาอาจจะไม่ให้เราใช้เมาส์ก็ได้ เออ key คือมันจะสื่อว่าให้กูหา key ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม นานวางประตูวาร์ป นี่ดูดูดู step ดู step นาน นาน อะไรอะ key ชิบหายกูโดดเป็นจิงโจ้เลยสัตว์ เข้าไม่ได้ วันนี้ชัวร์มีป้ายอันตราย กูโดนเกียร์ไอ้เหี้ย ซัด กูไม่น่า ไม่น่าเลย แม่งบอกว่าอันตรายไอ้ควายแล้วกูไปเปิดมันนี่เห็นไหม เอาดิ แล้วมึงมาแคมป์อะไรกันนะบนเนี่ยติ่มเกินติ่มเกิน อะไรเนี่ยมันเก็บอันที่สองได้ไหมเนี่ยโอ้อะไร key ready แม่งนี่ เอ๊ะ กูต้องฟังความเตือนมันปะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วมึงดู key เต็มเลยนะดูดูน่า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  อันนี้ไปทำอะไรได้ปะ น่ะ exit เปิดนาน exit ควายโง่โง่ไม่ได้ครึ่งกูขนาดกูเล่นเกมครั้งแรกกูยังชนะ ไอ้ควาย เอามันขำนี่เหี้ยตลกตลกตลกโอ้ยไอ้เช่นนี่โดนสองตัว เฮ้ยเฮ้ยพวกนายอ่ะกดซับกินขนมปังตอนเช้าหรือยัง ถ้ายังไม่กดแล้วก็ นี่จะเป็นวาระสุดท้ายของมึงไอ้ควาย กดซะ ถือว่ากูเตือนแล้วนะ แล้วมีให้โหวตแมป อยากเจอแบบปราสาทปราสาทนะปราสาท เออรูบิกก็ได้อะ คิวนานเปิดประตู นานไปปราสาท เฮ้ยมันโดดไม่สูงอ่ะว่าโดดสูงบักไปฮะควายน่าจะบัก อ่านมาแล้วมาแล้ว ควายนี่มาแล้ว อ่าอันนี้แคบน่ามามามา โอ้ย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  เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นพี่ชาย เขาจะเปิดหมดเลยเหรอวะ ปักตัวตลกมันอยู่ด้านล่างเว้ย กูได้เฮียอะไรนะ เออ เกม key นี่คือ key จริงๆนะเฮียเก็บ key มาหาเปิดประตู ไอ้ฟาด อ่านปากกานี่เปิดหาเปิดประตูมั่วไอ้ควาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บแม่ตามกูไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ตามกูไอ้สัส แอบแอบแอบ กูวิ่งหนีก็ได้ไอ้เหี้ยนะมึงจริงช้าขนาดเนี้ย เคยเจอเปล่า เออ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  เปิดน้ำเปิดน้ำอาเปิดน้ำเอื้อย เหี้ย เฮ้ย ทำไมเขามีเอฟเฟกต์งั้นนะ เหี้ย ตาย เอ้ย key มี key ให้กูเปิดไหม กูอยู่นอกละไอ้ แม่งก็เปิดหมดเขาก็เปิดหมดแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ย กูโดดลง กูเซียนจัด เอ้ากูจะ exit เก่งเกิน ไอ้แค่ใครมันจะเก่งอะไรขนาดนี้วะ ไอ้แค่ ไป exit กันดิไป exit กันดินะประตูกูเปิดแล้วนะไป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 แลนแลนแลนมึงดูอาซอนในซอดไอ้ควายดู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  step ดู step จุกจุกคิง นั่นไอ้เหี้ยนี่โง่เลยตัวด้านหลังเนี่ย อาซอนอาซอนอาซอนกูตายยัง อาซอนกู อาซอน เขายืนแอคเคียอะไรอ่ะ ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปเขาอยากแอคเนี่ยอาซอนกูยังไม่ตายควายดูดูไว้ดูไว้ อาซอนกูงงเฮ้ย ออกทางออกไม่ได้อาซอนกูงงละงงละ อาซอนเจอทางอาซอนเจอทาง โอ้ยเพิ่งเจออะไรเนี่ย เอาเอาเอา อาซอน โบ ไอ้ที่นี่ก็แอบอย่างเดียว อาซอนโบอาซอน อาซอน ก็ก็เดินออกไปดีนะนะนะทางนั้นอะ ก็เดินออกไปดิ กูเครียดว่ะเฮียดูเฮียนี่เลยแล้วกูเครียดว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเข้ามานะ น่าโดนโดนเกียร์ละปากคาหมีเนี่ย หมีเนี่ยตัวโง่เลยไอ้เหี้ย เอ้ยหมีหมี ใจเย็น เออไม่มีเหี้ยอะไรควายหลอกกูเฉย ในนี้ในนี้เอ้ยเอ้ยไอ้กับดักไอ้เหี้ย เอาไงวะ หามันจากประตูอ่ะนะ กูตะโกนตะโกนเรียก เฮ้ย เชียพอร์ทัลเอาเฮ้ย เออเออ ออกมาอีกแล้ว เอออะไรอ่ะ นี่ดูกูแบบเสียจัดไอ้ควายหมีนี่ก็งงหมีงงละหมีงงละน่า ลูกกระโดดครับนั่น หลังจากนั้นก็ เอ็นใจเย็นพี่หมี เราคุยกันได้เราไอ้ ไอ้หมี เอ้า เฮ้ย มึงบ้าปะวะ ช่วยกู เอา เอาเกมงู เอา เอาเกมไอ้เชี่ยแบบเชี่ยเนี่ย แบบโลกสัตว์ เอาเฮ้ยสองตัวเหรอ ไอ้เชี่ยสองตัว เอ้ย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 บักขานี่ ขำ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 ตลกไหมกูตลกไหม นานโง่ โง่ติดโง่ติด อย่ามาใกล้กูไอ้เหี้ยนี่มันก็เล่นติ่มกันจัดเลยมึงยืนอะไรเนี่ยนี่กูลากเข้ามากูลากเข้ามา กูยืนปลดไม่สนใครกูยืนปลดไม่สนลูกใครยืนปลดไม่สนลูกใคร เก็บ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 ไม่ได้เฮ้ย What the fuck กุญแจกุญแจบั๊กปะเนี่ย เก็บเก็บกูเก็บ ดูสภาพดูสภาพมันตามดิไอ้เฮียนี่นี่ตรงกลัวกุญแจนี่แหละดูเก่าๆโทรมๆไอ้เฮียมันต้องมีแน่นอน กูไม่สนลูกใครกูยืนปลดไม่สนลูกใคร นั่น ไอ้เฮีย กูไม่โคตรเก่งไอ้เฮีย ฝากกด sub ด้วยสำหรับใครที่ยังไม่กด กดแค่หนึ่งครั้ง อยากกดสองครั้งเรากดกระดิ่งอ่านกดไลค์ทีละคน คนละทีนะ อะไรเล่นเหี้ยอะไรของกูคนดูบอกกูงงหมดแล้ว เอามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าคนนี้ไปละ เฮ้ย คลิปจบแล้ว ไปดูคลิปอื่นได้แล้ว นะ เฮ้ย คลิปมันจบแล้ว ไปได้แล้ว คลิปมันจบแล้ว ยังไม่ไปอีกดื้อเอาดื้อเอาดื้อ เอาเป็นว่าถ้ายังดูอยู่ ขณะนี้ก็ฝากกด sub ด้วยแล้วกัน นะสำหรับทีนี้เดี๋ยวไปจริงๆละเดี๋ยวไปจริงๆละ bye bye bye.